สะเดาทวายขาวผ่องนะทุกคน ตอนนี้คือกิ่งตอนที่พร้อมส่งมันหมดนะ แล้วเราก็ตอนชุดใหม่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ประมาณปลายเดือนธันวานี้ ถ้าใครสนใจก็แจ้งจำนวนไว้นะเพื่อนนะ ตอนนี้ก็เริ่มมีสั่งจองกันมาแล้ว ปลายเดือนธันวา ชุดนี้ถึงจะออกได้ นี่คือสะเดาทวายขาวผ่องนะ ตัวนี้นะ ก็มีทั้งมันทวายทั้งทวายขาวผ่อง ขาวผ่องนี้เป็นสะเดาขมนะเพื่อนนี่ ย้ำอีกทีวันนี้เราก็มาเก็บเพื่อที่จะส่งต่างจังหวัด เอาถุงขึ้นมาให้หน่อย เอาถุงนั้นขึ้นมาให้หน่อย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนี่ เดี๋ยวเราจะมาคัดแล้วก็มัดกันอีกที ประมาณนี้ เอาช่อเดิมคืนมาดิ ไหนช่อใหญ่อะเห็นช่อใหญ่ไหม เดี๋ยวมีช่อใหญ่ โอ้ย มันติดไอ้นั่นน่ะ นี่ ยังไม่ได้แต่ง นี่ ปิ๊วใหญ่นะ ก็คือช่อที่อยู่ยอดข้างบนนี่แหละมันใหญ่นี่เห็นไหม แต่ตอนและอันไหนตอนก็คือจะไม่ได้เก็บดอกนะทุกคน ไหนตอนก็จะไม่ได้เก็บดอก ประมาณนี้ถ้าใครสนใจ คือสะเดาทวายขาวผ่องตัวนี้จะดอกเร็วกว่า แต่ว่าสะเดามันอะเริ่มออกแล้วเหมือนกันทุกคน ดอกหลังทวายเกือบ2 เดือนทวายนี่ดอกเข้านี่เข้าเดือนที่2แล้วเนาะ เข้าเดือนที่2แล้วนะ อันนี้คือทวายขาวผ่องนี้เป็นสะเดาขมทุกคนแต่ดอกเร็วดอกนานแล้วก็ดูแลง่าย ไม่เปลืองปุ๋ย ไม่เปลืองปุ๋ยไม่เปลืองน้ำนะทุกคน ถ้าได้ติดแล้วก็คือเหมือนสะเดาบ้านทั่วไปเลย ประมาณนี้ นี่ตอนนี้คือเก็บจนโล่งมาแล้วต้นน่ะถูกตัดนี่ตัดดอกประมาณนี้ นี่นี่นี่ดอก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 แล้วก็ย้ำอีกทีว่าสะเดาทวายนี้จองปลายเดือนธันวานะทุกคนนะชุดใหม่ที่เพิ่งตอนแล้วก็ส่วนมันทวายมีพร้อมส่ง